บางอ้อ
ร่วมสนับสนุนโดย Honda Wing Center
ท่านผู้ชมครับวันนี้บางอ้อพาท่านผู้ชมมาไหว้พระที่วัดโคกตูมจังหวัดลพบุรีนะครับเพราะว่าที่วัดแห่งนี้นอกจากจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเขาบอกว่ายังมีพระภูมิเจ้าที่มากที่สุดในประเทศไทยอีกด้วยเพราะว่าที่วัดแห่งนี้นะครับมีศาลพระภูมิอยู่มากมายเลยทีเดียวจะมากมายขนาดไหนเดี๋ยวเราไปถึงบางอ้อที่นี่เลยครับวันนี้ โอ้โห
ศาลพระภูมิเป็นแท่นบูชาอย่างหนึ่งสำหรับให้วิญญาณพระภูมิเจ้าที่หรือเทวดาได้อยู่อาศัยนะครับมีความเชื่อกันว่าพระภูมิหรือภูมิเทวดามีหน้าที่ปกปักรักษาอาณาเขตที่ดินที่เจ้าของได้อัญเชิญมาสิงสถิตบนศาลพระภูมิเพื่อปกป้องคุ้มครองเจ้าของบ้านและบริวารให้อยู่เย็นเป็นสุขและพบเห็นได้ทั่วไปในประเทศไทยลาวและกัมพูชานั่นเองนะครับ
หลวงพ่อครับ ไม่ว่าจะเป็นศาลพระพรหมศาลพระภูมิศาลตาศาลยายที่นี่เนี่ยมีทั้งหมดประมาณกี่หลังครับหลวงพ่อ
เพราะในขณะนี้ก็ ประมาณ1,000 กว่าหลัง
พันกว่าหลังนะครับ
ถึง 1,500 หลังขึ้นไป
โอ้โห
ก็มี <laughs> ญาติโยม
ครับ
มาถวายกันแทบทุกวันไปเห็น เขามาทิ้งไว้ข้างทาง
ครับ
มาริมฟุตบาทถนนเลย
ครับ
ก็กะว่าจะเอามาตั้งที่วัดดูจะ <laughs> เหมาะสมกว่า
อ๋อ
โอ้โห คงต้องยอมรับเลยนะครับว่าศาลพระภูมิที่ตั้งอยู่ในวัดโคกตูมแห่งนี้เยอะจริงๆเพราะไม่ว่าจะมองไปทางซ้ายทางขวาหันหน้าหรือว่าหันหลังก็จะเห็นแต่ศาลพระภูมิแล้วก็ศาลพระภูมิตั้งเรียงรายอยู่เต็มไปหมดไม่ว่าจะข้างนอกหรือว่าข้างในวัด เรียกได้ว่ามีศาลพระภูมิตั้งอยู่ทุกอาณาบริเวณเลยจริงๆนะครับนี่
เห็นศาลพระภูมิเยอะๆอย่างนี้แล้วก็ดูวัดสวยงามเลยนะฮะหลวงพ่อ แม่หลวงพ่อครับมาที่วัดโคกตูมทั้งทีอย่างนี้บางอ้อต้องขออนุญาต ตั้งศาลเป็นของตัวเองไว้เป็นที่ระลึกสักหนึ่งหลังได้ไหมครับหลวงพ่อ
ได้
นะครับ
ครับ
เอาละท่านผู้ชมครับ เราได้ตั้งศาลพระภูมิแล้วนะฮะได้ทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล
ทั้งนี้
จะได้ แต่งเมียสักที เอา
แล้วไม่ต้องถึง
มา ตอนแรกผมนึกว่างานตั้งศาลพระภูมิจะง่ายๆสบายๆไม่มีอะไรมากนะครับแต่ที่ไหนได้เป็นงานที่หนักมากตั้งคนเดียวท่าทางจะไม่ไหวนะครับก็ต้องขอแรงทีมงานบางอ้อให้ช่วยยกกันหน่อยละครับ
งานตั้งศาลนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ เอาละ โอ้ ก็ขอให้พระภูมิแล้วก็คุณตาคุณยายนะครับอยู่ที่นี่อย่างมีความสุขนะครับที่วัดโคกตูมดูแลลูกหลานของพวกเราให้มีความสุขความเจริญนะครับขอให้รายการบางอ้อมีเรตติ้งดีๆคนดูเยอะๆนะครับ
ช่วงหน้าห้ามพลาดบางอ้อจะพาท่านผู้ชมไป Amazing พระพุทธรูปที่แปลกไม่เหมือนใครและวัดป่าที่มีกระรอกขาวเยอะที่สุดในโลกจะเป็นอย่างไรถึงบางอ้อช่วงหน้านะครับ
หลายคนสงสัยนะครับว่าคนเราทำไมเวลาอายุมากขึ้นถึงตัวเตี้ยลงหลังค่อมขาโก่งงอและกระดูกหักง่ายเรามีคำตอบให้ในช่วงนี้ห้องข่าวทันโรคครับ
ช่วงทันโรควันนี้ตอนอาการโรคกระดูกพรุน
สวัสดีค่ะ ทันโรควันนี้เราเพิ่งได้รับรายงานสดจากสถานที่เกิดเหตุว่ามีหญิงสูงวัยคนหนึ่งประสบอุบัติเหตุสันนิษฐานว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับโรคกระดูกพรุนคุณหลังเลนคะสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหตอนนี้นะครับภายในบ้านเนี่ยวุ่นวายมากเลยครับเดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์นะครับว่าเขาเนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรกันขึ้นนะครับ น้องครับขอโทษครับอันนี้เกิดเหตุการณ์อะไรครับ
คือมันเกิดเหตุการณ์เร็วมากเลยค่ะแล้วอยู่ดีอาม่าก็ล้มลงไปเลยค่ะ
โอ้โหตอนนี้น้องเขาค่อนข้างสับสนมันเกิดอะไรขึ้นครับ
อาม่าปวดมากเลยครับสงสัยจะกระดูกหักอะครับ
ไปโรงพยาบาลทันทีสิ ว่าคงจะไม่ไหวแล้วนะ
โอ้โหผมว่านะครับตอนนี้ต้องรีบไปปรึกษาคุณหมอแล้วนะครับ
ครับที่จริงโรคกระดูกพรุนเนี่ยนะครับถือว่าเป็นภัยเงียบหมายความว่าส่วนใหญ่ของผู้ป่วยโรคกระดูกพรุนเนี่ยไม่มีอาการแสดงอะไรเลยนะครับจนกว่าจะมีผลภาวะแทรกซ้อนจากโรคกระดูกพรุนก็คือกระดูกหักนะครับตำแหน่งของกระดูกหักที่พบบ่อยในโรคกระดูกพรุนก็เป็นกระดูกหักบริเวณตามข้อนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมือข้อสะโพกหรือว่าบริเวณกระดูกสันหลังนะครับกระดูกหักต่างๆเหล่านี้เป็นผลที่ทำให้กระดูกพรุนเนี่ยเป็นภาวะที่มีความรุนแรงนะครับยกตัวอย่างเช่นกระดูกบริเวณสะโพกหักนะครับผู้ป่วยที่มีกระดูกสะโพกหักเนี่ย1 ใน 3ของคนไข้เนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะกลับไปทำงานได้ตามปกตินะครับอาจจะต้องใช้ไม้เท้าหรือจะทำให้การเดินผิดปกติไปนะครับผู้ป่วยที่มาด้วยกระดูกสันหลังหักนะครับจะสังเกตได้ว่ามีหลังค่อมขึ้นเรื่อยๆพออายุมากขึ้นนะครับการที่หลังค่อมเนี่ยก็จะทำให้นอกจากจะสูญเสียบุคลิกแล้วยังส่งผลต่อการหายใจนะครับหรืออวัยวะภายในช่องท้องนะครับการเดินก็ผิดปกติไปอาจจะต้องใช้ไม้เท้านะครับแล้วก็อาจจะทำให้เกิดภาวะล้มง่ายขึ้นนะครับ
บาง
ร่วมสนับสนุนโดย ศูนย์กระดูกและข้อโรงพยาบาลธนบุรี
และคำถามวันนี้เนี่ยก็มาจากพระเอกหนุ่มสุดหล่อนะครับ คุณเต๋อฉันทวิชช์นะครับ ที่ถามเข้ามาว่าทำไมนะครับ น้ำร้อนเนี่ยปลาเป็นแล้วก็น้ำเย็นปลาตายครับโอ้โห
น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายนะครับ เป็นสำนวนเปรียบเทียบเกี่ยวกับการใช้คำพูดของคนเรานะครับ น้ำร้อนเนี่ยเปรียบเสมือนคำพูดที่ตรงๆแรงๆนะครับ แต่มีท่าทีที่จริงใจนะครับ ส่วนสำนวนไพเราะอ่อนหวานประหนึ่งน้ำเย็นนั้นนะครับ กลับเคลือบแฝงอะไรบางอย่าง ที่อาจจะสร้างความเดือดร้อนแล้วก็นำภัยมาสู่เราได้นะครับ เปรียบได้กับนิสัยของปลานะครับที่มักว่ายอยู่ใต้แพผักบุ้งหรือว่าใต้ท่าน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำบริเวณนั้นเนี่ยจะเย็นฉ่ำนะครับ จึงทำให้คนเนี่ยจับได้ง่ายยังไงล่ะครับ ส่วนปลาที่ว่ายอยู่กลางแจ้งในน้ำร้อนๆนะครับ ก็จะรอดพ้นจากการถูกจับกินนะครับ เรื่องราวก็เป็นด้วยประการฉะนี้เนี่ยแหละครับ
ถึงบางอ้อแล้วครับ
ท่านผู้ชมครับบางอ้อพาท่านผู้ชมมาอีกหนึ่งวัดที่ Amazing สุดๆนะครับนั่นก็คือวัดแหลมฟ้าผ่าหรือวัดเอี่ยมประชามิตร วัดนี้เขามีอะไร Amazing ตามผมมา ด้านในเลยครับ
ช่วงนี้เป็นปีชงของผม เลยต้องเดินสายไหว้พระทำบุญสักหน่อย ว่าแต่ว่าพระพุทธรูปที่วัดแหลมฟ้าผ่าแห่งนี้ มีรูปทรงแปลกตาจริงๆนะครับเนี่ย
เวลาขอฐานที่เราขอพระพามแตะถ้าปรารถนาอะไรขอหลวงพ่อ คนเราไม่ได้เคยเห็น
ครับ
พอเห็นมันก็เลยกันแปลก
ทางวัฒนธรรมฝรั่งเนี่ยหลวงพ่อฮะ
ที่หลัง
ทำนิ้วอย่างนี้อาจจะโกรธกันได้
ใช่
เพราะว่าเป็นสื่อไปในทางไม่ดีครับ
แต่ไอ้บาโยปาโยมโยมมองผ้ามองภาพไม้เต็มตานะยังมองแค่นิ้วเดียว
ครับ
มองภาพรวม
สำหรับพระพุทธรูปองค์นี้ที่ดูคล้ายกับการชูนิ้วกลางนั้น ก็มีหลายคนพยายามหาที่มาที่ไปนะครับ ว่าแท้จริงแล้วเป็นปางอะไรกันแน่ บางคนก็บอกว่าเป็นปางดีดน้ำมนต์หรือปางสนเข็ม เอาเป็นว่าเพื่อความแน่ใจและให้ถึงบางอ้อ เราไปลองฟังข้อมูลจากนักวิชาการกันดีกว่านะครับ
สำหรับพระพุทธรูปวัดแหลมฟ้าผ่าจังหวัดสมุทรปราการนี่ค่ะ เข้าใจว่าจะทำเป็นปางประธานปฐมเทศนา หรือว่าธรรมจักรมุทรา คือมือขวาเนี่ยจะทำท่าเป็นลักษณะจีบ แล้วก็มือซ้ายเนี่ยจะประคองจีบเนี่ยหมายถึงธรรมจักร ส่วนมือซ้ายที่ประคองเนี่ยหมายถึงการหมุนธรรมจักร คือจะหมายถึง ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ซึ่งหมายถึงการหมุนวงล้อแห่งธรรมนั่นเอง แต่ด้วยความที่วัดแหลมฟ้าผ่าเนี่ยฝีมือช่างเนี่ยเขาเป็นแบบพื้นเมือง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงอาจจะคลี่คลายไปจากต้นฉบับไปบ้าง ปางเนี้ยเรียกว่าปางประธานปฐมเทศนา หรือว่าธรรมจักรมุทรานั่นเองค่ะ
เยอะหลักขาว วิ่งขึ้นวิ่งลงต้นไม้ใหญ่แล้วเอ้าอะไรนี่เราก็มอง
ที่ผมต้องมาที่นี่นะครับเพราะผมทราบมาว่าวัดนี้เนี่ยมีกระรอกขาวเยอะที่สุดในประเทศไทยแต่ว่าจะเยอะแค่ไหนจะขาวยังไงเดี๋ยวไปพิสูจน์กันครับ โอ้โหเต็มเลยเต็มเลย นู่นโอ้โหเต็มไปหมดเลย พระอาจารย์คิดว่ามีเยอะที่สุดในโลกหรือเปล่าครับ
พันธุ์นี้มันจะอยู่ในแนวอีสานตอนล่าง
ครับผม
แต่ที่อื่นมันจะมีมากอย่างนี้หรือเปล่า3เป็นจำนวน 3,000 อย่างเงี้ย
3,000 กว่าตัวเลย
เพราะว่าใน 5,000 ไร่นั่งตรงไหนก็เจอโอ้จะเหยียบหัวพระไปเลยมากเยอะจริงๆโดยเฉพาะตรงที่เงียบๆสัตว์มันก็ต้องการความสงบ
จากข้อมูลของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติระบุเอาไว้ว่าประเทศไทยของเรามีวัดอยู่ด้วยกันทั้งหมด 37,619 วัดแต่ผลจากการวิจัยของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในช่วงปีพุทธศักราช 2549 ถึง 2553 ได้ระบุเอาไว้ว่า ประเทศไทยมีจำนวนพุทธศาสนิกชนประมาณ 47 ล้านคนจากผลการวิจัยพบว่ามีชาวพุทธร้อยละ 25.19 ไม่เคยทำบุญตักบาตรหรือคิดเป็นตัวเลขง่ายๆก็คือมีคนไทยชาวพุทธประมาณ 12 ล้านคนที่ไม่เคยทำบุญตักบาตรนะครับและนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมและทีมงานบางอ้อตั้งใจที่จะนำเสนอเรื่องราวของ Amazing วัดไทยไม่ไปไม่รู้ออกมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับเพราะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวัดแต่ละวัดในประเทศไทยนั้นก็คงมีเรื่องราวที่น่าสนใจแตกต่างกันไปเช่นเดียวกับวัดที่เรานำเสนอในวันนี้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เป็นชาวพุทธจะได้ออกไปเข้าวัดทำบุญกันเยอะๆนะครับ
ในสมัยก่อนวัดเป็นเสมือนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นทั้งโรงเรียนโรงพยาบาลและสถานที่ประกอบกิจกรรมของผู้คนในชุมชนจนถึงทุกวันนี้นะครับแม้ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนแปลงไป วัดก็อาจจะมีความแตกต่างไปบ้างแต่ก็ยังคงทำหน้าที่ที่สำคัญนั่นก็คือการเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนในชุมชนเป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจของพระสงฆ์ของพวกเราชาวพุทธและที่สำคัญนะครับเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาให้พวกเราสืบทอดศาสนาพุทธไปจนรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปครับสำหรับวันนี้หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคง ถึงบางอ้อ แล้วพบกันใหม่วันเสาร์หน้า บ่ายโมงครึ่งโมเดิร์นไนน์ทีวีสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
บางอ้อสัปดาห์หน้าพบกับการรวมพลของคนที่ไม่ธรรมดา แบบนี้
อากาศบริสุทธิ์ สวยเต็มปอด ไม่กล้าขึ้นแล้วกลัว
โอ้โห หลวงพ่อบอก เดี๋ยวจะให้ลาบเยอะไปนะครับถ้าขนาดนี้เนี่ย100 คูณ 100ไม่ไหวนะครับจนขนาดนี้